อันนี้สัมภาษณ์ป้าเอาเป็นหยังคนอีสานบ้านเฮาข้าวบ่เป็นราคาเป็นหยังเฮายังเฮ็ดข้าวอยู่
เราก็เฮ็ดเพื่อปากเพื่อท้องเราแหล้วขายแหน่ก็ขายนั่นแหล้วบ่
อืม ขายบ่บ่เป็นราคาแหม
มันบ่เป็นราคาก็ขาย มันบ่มีเงินใช้แหมเนาะ
อืม
อืม อยากมีเงินใช้พู้นแหล้ว
สิ
คันมีเงินใช้บ่ขายแหล้วส่ำนี้
เอาคันมีคนถามว่าคันข้าวบ่บ่เป็นราคาแล้วเป็นหยังคือบ่เฮ็ดแนวอื่น
เฮ็ดแนวอื่นหยังทาง
ที่เป็นราคา
ทางพี้เฮ็ดก็เฮ็ดอยู่แหล้ว ไร่มันไร่อ้อย เขาเจ้าบางคนก็เฮ็ด บาดนี้หมู่เรามันเฮ็ดบ่ได้ น้ำก็บ่มีเนาะ
อืม
เออ มันน้ำมันก็บ่เพียงพอ แม่นบ่ล่ะ เวลาเฮ็ดข้าวเราก็เฮ็ดแต่ข้าวนั่นเดะ มันบ่เป็นราคาดอกคันเฮ็ด เมื่อยก็เมื่อย
อืม
อืม อยากให้พู้นแหล้ว ทางเพิ่นมีเงินหลายหลายพู้นล่ะมาช่วยเรา
อืม
เออ
สิ
แม่น มีนาก็ต้องเฮ็ด เราปล่อยบ่ได้เดะ
แถวทางเรานี่เฮ็ดข้าวนาปรังบ่ได้พร้อมแหล้วเนาะ
บ่ เฮ็ดข้าวนาปรังบ่ได้ น้ำบ่เพียงพอ